งดงามอารามเรืองรองยองใหญ่เป็นร่มไทรใบบุญ วัดบางหญ้าแพรกเชิญพี่น้องมาร่วมทุนเกื้อกูลศาสนา ศีลธรรมนำใจ จิตสดใสนำพาใต้แผ่นฟ้า เมืองไทย ญาติโยมศรัทธาริมคลองท้องทะเลท่าเรือประมงหญิงชายมวลศรัทธาทั้งพ่อค้าแม่ขายร่วมใจ ทำบุญหลวงพ่อมาลัยให้พรและคำสอนเป็นทุนให้เพิ่มพูนโชคลาภ วัดมีดีกรีธรรมะ คำพระมีสาระยึดใจ ศาสนาของปวงชน
แล้วก็เรียกว่าเป็นข่าวดีเป็นสาระดีๆจากบิ๊กแอ๊ด พระกริ่ง6รอบพระกริ่งมล72สร้าง 8 กันยา 2554 หลวงพ่อมาลัยอุทโยพระเกจิอาจารย์ ผู้มีเมตตา พ่อมาลัยอุทโยพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตา เชิญทุกท่านนะครับแวะมาชมพระกริ่งเพราะว่าหลายท่านอาจจะรู้ว่าหลวงพ่อมาลัยสร้างตะกรุดสีใหญ่กิ่งรุ่นนี้นะครับงดงามมากเป็นโลหะเป็นชุบทองนะครับ พระกริ่งมล72สร้าง เดือนกันยา 2554 พระกริ่ง หลวงพ่อมาลัยอุทโย รุ่น6รอบ 72 ปี งดงามมากนะครับ